คืบหน้าเรื่องของ TikTok นะคะนานมากนะเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามา รับตำแหน่งแรกๆด้วยนะคะก็พยายามจะเข้ามาเคลียร์ปัญหานี้เรื่องของ TikTok เพราะว่า TikTok ถูกมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาเลยต้องการให้มีการแบน TikTok จากอเมริกาแต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่า คนในอเมริกาเองคนอเมริกันเองคนรุ่นใหม่ก็ใช้ TikTok กันเยอะมากนะคะมีบัญชีเยอะมากๆแล้วรวมถึงทรัมป์เองก็ได้ประโยชน์จาก TikTok ด้วยซ้ำไปจึงทำให้เขาก็พยายามจะอลุ้มอล่วยแล้วหาทางออกในเรื่องนี้ล่าสุดนะคะสหรัฐได้บรรลุกรอบข้อตกลง TikTok กับจีนแล้วค่ะโดยประธานาธิบดีทรัมป์และก็สีจิ้นผิงจะมีการอนุมัติข้อตกลงสุดท้ายในวันศุกร์นี้นี่คือการเปิดเผยของสกอตต์เบเซนต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะโดยเขากล่าวว่าข้อตกลงนี้เป็นเรื่องของระหว่างภาคเอกชนสองฝ่ายแต่เงื่อนไขทางการค้าได้ตกลงกันแล้วโดยเขาได้พูดบนเวทีการเจรจาระหว่างสหรัฐและจีนที่กรุงมาดริดค่ะทั้งประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนจะหารือกันทางโทรศัพท์ในวันศุกร์นี้เกี่ยวกับเงื่อนไขนี้นะคะโดยทรัมป์ยังระบุใน Truth Social ว่าได้บรรลุข้อตกลงกับบริษัทแห่งหนึ่งที่คนรุ่นใหม่ในประเทศของเราปรารถนาที่จะรักษาไว้เป็นอย่างยิ่งเบเซนบอกเป็นนัยๆว่ากรอบข้อตกลงนี้อาจจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มให้สหรัฐเป็นเจ้าของหุ้นและควบคุมกิจการค่ะแต่ว่าจนถึงตอนนี้ TikTok ก็ยังไม่ได้มีการตอบกลับเรื่องความคิดเห็นนี้แต่อย่างใดนะคะความคิดเห็นนี้เกิดขึ้นระหว่างการหารือทางการค้ารอบล่าสุดระหว่างสหรัฐและจีนโดยความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศก็ตึงเครียดมากขึ้นนะคะในช่วงที่มีเรื่องมาตรการด้านภาษีตอบโต้ระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนด้วยขณะเดียวกันบริษัท ByteDance ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ TikTok ก็ต้อง เผชิญกับเส้นตายในวันที่ 17 กันยายนที่จะต้องขายกิจการ TikTok ออกไปค่ะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะถูกแบนอย่างถาวรนะคะแต่ว่า ผู้แทนการค้าของสหรัฐเจมิสัน กรีเออร์ก็กล่าวว่าเส้นตายนี้อาจจะต้องมีการขยายเวลาออกไปเพื่อให้มีเวลาในการลงนามข้อตกลงแต่จะไม่มีการต่อเวลาแบบไม่สิ้นสุดอีกต่อไปเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการต่อเวลา หลายครั้งมากนะคะถ้าย้อนกลับไปเนี่ยสภาคองเกรสได้ออกกฎหมายเมื่อปีที่แล้วที่ห้ามให้ผู้ให้บริการ App Store แล้วก็ Play Store จำหน่ายแอป TikTok ในสหรัฐค่ะเพราะว่าสถานะของ TikTok ถูกจัดให้เป็นแอปพลิเคชันที่ถูกควบคุมโดยศัตรูต่างชาตินะคะแล้วเขามองว่านี่เป็นภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐแต่ว่าพอทรัมป์เข้ามาเนี่ยทรัมป์ก็พยายามจะแก้ไขปัญหานี้พยายามจะไกล่เกลี่ยหาทางออกให้นะคะได้มีการเลื่อนการปิดแอปในเดือนมกราคมโดยมีการลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารให้ ByteDance มีเวลาอีก 75 วันในการทำข้อตกลงและก็ขยายไปจนกระทั่งถึงเมษามิถุนาและก็ขยายมาเรื่อยๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะสำหรับการ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็แม้แต่เรื่องของการขยายเวลา ในเรื่องนี้ในการทำข้อตกลงเพราะว่าทรัมป์เองเนี่ยก็ได้ประโยชน์จาก TikTok แล้วก็แม้แต่ทำเนียบขาวเองจนถึง ยังไม่ได้มีการข้อตกลงอะไรใดๆเนี่ยสถานะของ TikTok ถูกจัดให้เป็นแอปพลิเคชันที่ถูกควบคุมโดยศัตรูต่างชาติเป็นภัยต่อความมั่นคงแต่กลายเป็นว่าทำเนียบขาวเองก็ยังเปิดบัญชี TikTok เลยอะ และวันนี้มันจะเป็นภัยต่อความมั่นคงตรงไหนนะคะไอ้เรื่องภัยต่อความมั่นคงอาจจะเป็นเพียงแค่ข้ออ้างก็ได้นะคะแต่ว่าต้องดูว่าในข้อตกลงของ กิจการของ TikTok เนี่ยนะคะ บริษัทแม่ที่จากประเทศจีนเนี่ยจะมีข้อตกลงกับทางสหรัฐอเมริกาอย่างไรเพื่อที่จะทำให้ตัวเองได้ประกอบธุรกิจต่อไปในสหรัฐอเมริกาได้และรวมถึงทรัมป์เองก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเขาได้คะแนนเสียงจากคนรุ่นใหม่จาก ใน TikTok นี่แหละค่ะ